สวัสดีครับ ผมวรบสาลี ผู้อำนวยการศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานี ทางศูนย์ก็มีบริการหลายด้านด้วยกัน หนึ่ง บริการการให้ข้อมูลข่าวสารและประสานส่งต่อ สอง การให้คำปรึกษาฉันเพื่อน สาม การฝึกทักษะเพื่อการดำรงชีวิตอิสระ สี่ บริการพิทักษ์สิทธิ์ ห้า บริการผู้ช่วยคนพิการ นะครับ แล้วก็ทางศูนย์ก็ยังมีบริการเสริม นะครับ เช่น บริการเรื่องของการซ่อมสร้างอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ นะครับ การให้ยืมกายอุปกรณ์นะครับ รวมถึงนะครับการทำบัตรต่อบัตร คนพิการนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของเงินกู้ประกอบอาชีพนะครับสำหรับคนพิการนะครับ ที่เราให้บริการอยู่ที่ศูนย์ในขณะนี้นะครับ ซึ่งทางศูนย์เราก็มี บุคลากรนะครับจำนวน หก ท่านด้วยกันนะครับ ก็มีหลากหลายบทบาทหน้าที่นะครับ ตามบริการ ต่างๆนะครับที่ที่ศูนย์มีครับ ส่งไปพัฒนา ฝึกอบรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ แอล Instructor นะครับ หรือ ไอ แอล พี นะครับ การให้บริการ คนพิการนะครับ เรื่องของการฝึกทักษะ นะครับ แล้วก็ยังมี ส่งไปฝึกอบรมนะครับ ใน เรื่องของการให้บริการคนพิการ นะครับ หลากหลายด้านด้วยกันนะครับ นะครับ ก่อนที่ก่อนที่ทางศูนย์เองจะมี บุคลากรนะครับที่ ได้รับการจ้างงานจากบริษัทต่างๆ แล้วเนี่ย ทางศูนย์เองก็ยังทำงานในรูปแบบของเชิงอาสานะครับ ซึ่งซึ่ง แน่นอนครับในรูปแบบของเชิงอาสาเนี่ย ก็จะ มาทำแบบไม่เต็มเวลาเนาะนะครับ ไม่สามารถกำหนดงานได้ชัดเจนนะครับ จ้างงานจากบริษัทต่างๆ แล้วมีพนักงานเข้ามาทำแล้วเนี่ยทำให้งานเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับทำงานได้อย่างเต็มเวลานะครับ แล้วก็ให้บริการคนพิการได้อย่าง ทั่วถึงนะครับ แล้วก็ทันท่วงทีนะครับ ในพื้นที่เราที่เรารับผิดชอบ นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมปีวัฒน์มาพันธ์ครับ โดยตำแหน่งงานเป็นเจ้าหน้าที่ฝึกทักษะการดำรงชีวิตอิสระคนพิการ ทำงานที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้รับการจ้างงานมาตรา สามสิบห้า จากศูนย์วิทยาศาสตร์เบทาโกรจำกัดครับ
สวัสดีครับ ผม นายสิทธิพันธ์ปานต้น เป็นเจ้าหน้าที่ฝึกทักษะการดำรงชีวิตอิสระคนพิการทางการเคลื่อนไหว ปฏิบัติงานที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานี ได้รับการจ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบห้า จากบริษัทศูนย์วิทยาศาสตร์เบทาโกรครับ
ผมนายประกอบผลงาม ตำแหน่งงานเจ้าเจ้าหน้าที่สนับสนุนการปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานี ได้รับการจ้างงานจากบริษัทศูนย์วิทยาศาสตร์เบทาโกรจำกัดครับ
ครับ ก่อนที่จะได้รับการจ้างงาน เรื่องของสภาพจิตใจของคนพิการ ก็ไม่ค่อยดีครับ มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาระกับครอบครัว ไม่มีเป้าหมายในชีวิต นะครับ เนื่องจากไม่สามารถที่จะบริหารจัดการ ค่าใช้จ่ายของตัวเองได้ หลังจากที่ได้รับการจ้างงาน มาตรา สามสิบห้า ส่งผลโดยตรงครับต่อคุณภาพชีวิตของคนพิการ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถที่จะมีเป้าหมายในชีวิตนะครับ เห็นคุณค่าของตนเอง รวมถึงมีการพัฒนาศักยภาพของตัวเองในด้านต่างๆ ทั้งเรื่องของ สุขภาพ
ครับหลังจากการจ้างงานที่คนพิการได้รู้สึกว่าตัวเองได้ลดคำว่าพึ่งพิงครอบครัวได้ลดคำว่าเป็นภาระของครอบครัว คนพิการก็รู้สึกว่ามีการต่อยอดของชีวิตได้ชัดเจน และคนพิการของแต่ละคนที่ได้รับการจ้างงานของบริษัทศูนย์วิทยาศาสตร์เบทาโกรจำกัดนี้ แต่ละคนก็ได้รับการแต่ได้มีการเก็บออมของแต่ละคนที่แตกต่างกัน โดยคุณประกอบผลงามจะมีการ มีการเก็บเงินในบัญชีเป็นบัญชีเงินออมนะครับ แล้วก็คุณสิทธิประมาณต้นก็ได้มีการซื้อโน้ตบุ๊ก มีการซื้อของให้ลูก แล้วก็มีการซื้อของให้ ภรรยาด้วย แล้วก็ ผมก็ได้มีการซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ได้มีการซื้อโน้ตบุ๊ก แล้วก็ได้มีการซื้อทองเก็บไว้ เป็น ผลกำไรระยะยาวในที่ เราจะดำเนินชีวิต ต่อไปครับผม
ต้องขอขอบคุณบริษัทศูนย์วิทยาศาสตร์เบทาโกร จำกัดที่ให้การสนับสนุน การจ้างงานคนพิการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนพิการ ในทุกด้าน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอำนาจใจทวง ตำแหน่งหน้าที่ผู้ช่วยคนพิการ ตอนนี้ปฏิบัติงานอยู่ที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานี ได้รับการจ้างงานจากบริษัทโปรโนวา แลบบอราทอรี่
สวัสดีครับ ผมนเรศ ลิบำรุงครับ ปฏิบัติงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ ซ่อมบำรุงเครื่องช่วยความพิการ ปฏิบัติงานที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุม ได้รับการจ้างงานจากบริษัทโปรโนวาแลบบอราทอรี่จำกัด การที่ผมได้รับการจ้างงานคนพิการทำให้ผมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การได้เข้าร่วม เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ทำให้ผมรู้จักการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น ในส่วนอาชีพเสริม ผมได้ขับรถรับส่งสินค้าในช่วงเวลาหลังเลิกงานและวันหยุด ทำให้ผมมีรายได้เพิ่มขึ้น และมีเงินเก็บออมไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิดาแก้วศรีหนอค่ะ ดิฉันทำงานในตำแหน่งให้ข้อมูลข่าวสารและประสานส่งต่อค่ะ ทำงานที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการ จังหวัดปทุมธานีค่ะ บริษัทที่จ้างงานหนูบริษัทนวศรีแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดค่ะ การดูแลสุขภาวะ ได้เข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ได้ดื่มน้ำ ดื่มน้ำทานผักผลไม้ ได้ออกกำลังกายทุกวัน และ การมีเงินเก็บมีอาชีพเสริม หนูได้แบ่งผักผลไม้จากพ่อแม่ไปขาย เพื่อเอาเงินมา ใช้และก็เก็บไว้ในใช้ในยามจำเป็นค่ะ ขอบคุณบริษัทนวศรีแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด ที่จ้างงานหนู ให้หนูได้มีงานทำ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราได้ นจพได้พามาเยี่ยมชมนะครับการทำงานนะครับของ พนักงานจ้างงานมาตราสามสิบห้านะครับที่มี ทางบริษัทนะครับหลากหลายบริษัทนะครับที่จ้างงานให้มาทำงานที่ศูนย์นะครับ หลักการทำงานนะครับของศูนย์ก็จะมีเรื่องของการ การให้บริการข้อมูลข่าวสารนะครับการ การให้คำปรึกษาเพื่อนนะครับ บริการเรื่องของ ฝึกทักษะ นะครับในการดำรงชีวิตอิสระนะครับแล้วก็บริการพิทักษ์สิทธิ์ บริการเรื่องของผู้ช่วยคนพิการนะครับแน่นอนครับการทำงานเรามีทั้ง สองรูปแบบนะครับทั้งทั้งในแล้วก็นอกสถานที่นะครับเรา เปิดให้บริการนะครับที่ศูนย์นะครับซึ่งก็จะมีคนพิการเข้ามาขอรับบริการที่ศูนย์นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะเดียวกันนะครับเราก็จะจัดทีมนะครับลงพื้นที่นะครับไปให้บริการคนพิการในชุมชน ต่างๆนะครับไป ร่วมกับอสม นะครับในพื้นที่ ต่างๆนะครับในเขตของจังหวัดปทุมธานี นะครับลงพื้นที่ไปให้บริการเรื่องของการให้คำปรึกษาก็ดีนะครับลงพื้นที่ไปไปฝึกทักษะในการดำรงชีวิตอิสระก็ดีนะครับไปให้ข้อมูลข่าวสารนะครับต่างๆที่เกี่ยวข้องคนพิการนะครับอย่างเช่นเรื่องของ ได้รับ สิทธิ์อะไรนะครับได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะครับ เรื่องของการ ฝึกทักษะนะฝึกทักษะก็หลากหลายด้วยกันเนาะนะครับอย่างเช่นเรื่องของการฝึกการใช้รถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้านะครับรถเข็นวีลแชร์เอ่อวีลแชร์แบบธรรมดา นะครับหรือฝึก การ ดูแลตัวเองนะครับกิจวัตรประจำวันของตัวเองนะครับหรือว่าเรื่องของ การฝึกทักษะในการ ในการเข้าสู่สังคมเป็นต้นนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับก็ได้บุคลากรนะครับที่ได้รับการจ้างงาน มาตราสามสิบห้านะครับ ก็ให้มาช่วยงาน ของศูนย์ได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับที่เรายังไม่มีบุคลากรในการ ในการทำงานเนี่ยเราทำงานในรูปแบบเชิงอาสา อาสาสมัครนะครับ แน่นอนครับก็จะมีเวลาให้ไม่เต็มที่คนที่ไปทำงานเนาะก็จะมีเวลาให้ไม่เต็มที่เนื่องจากว่าเป็นเป็นในรูปแบบรูปแบบของเชิงอาสา นะครับก็จะมาทำงาน มาบ้างไม่มาบ้างนะครับซึ่งการให้บริการของเราก็จะจะยากลำบากนะกับกับการให้บริการ คนพิการในเขตพื้นที่เราเนาะแต่หลังหลังจากทุกคนได้รับการจ้างงานแล้วเนี่ยก็ทำให้ นจพเองก็มีพนักงานที่ทำงานนะเต็มเวลา นะครับ ทำงานเต็มเวลานะครับทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็คนตั้งใจทำงานนะครับก็ทำให้งานเรา เดินได้ดีขึ้นนะครับ คนพิการได้รับบริการได้อย่างทั่วถึง นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือคนพิการเราเองก็ได้เพิ่มขีดความสามารถนะครับพัฒนาศักยภาพของตัวเองด้วยเช่นกัน นะครับ ในส่วนในส่วนที่แต่ละคนที่มาทำนะครับก็อยากให้พูดถึงความ ภาคภูมิใจ
ครับผมปิยวัฒน์ มาพันธ์นะครับโดยตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝึกทักษะการดำรงชีวิตอิสระคนพิการที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งในการทำงานของผมเนี่ยจะทำงานทั้ง indoor และ outdoor จะลงพื้นที่ไปฝึกทักษะให้เพื่อนคนพิการแล้วก็ลงพื้นที่ไป ให้ข้อมูลข่าวสารและแจ้งถึงสิทธิคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ ก็ ความภาคภูมิใจคือได้ไปฝึกทักษะให้คนพิการที่สามารถคิดเองทำเองได้ไม่ต้องมีใครมาพูดแทนทำแทนหรือคิดคิดแทนเขาเขาสามารถคิดเองถึงอนาคตตัวเองแล้วก็สามารถต่อยอดกับชีวิตของตัวเองได้เมื่อเห็นคนพิการเพื่อนคนพิการด้วยกันเพราะเราทำงานแบบเพื่อนช่วยเพื่อนตรงนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากครับ
ครับจากการทำงานที่ผ่านมาก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจครับ มีความรู้สึกว่า ได้ช่วยเพื่อนคนพิการนะครับ ในเรื่องของการฝึกทักษะ แล้วก็ การ ช่วยให้คนพิการได้มีความรู้สึกว่าตัวเอง เป็นภาระกับครอบครัวน้อยลง ได้กลับมามีส่วนร่วม ทำกิจกรรมต่างๆกับครอบครัวกับชุมชน ก็เป็นความภาคภูมิใจในการทำงานครับ
รู้สึกดีใจครับที่ได้มาทำงานที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานี ในตำแหน่งผู้ช่วยคนพิการครับ ได้ทำหน้าที่ช่วยเหลือคนพิการที่ร้องขอให้เราช่วยเหลือ อาทิเช่น ขึ้นลงรถ ลงทางลาด ขึ้นทางลาด ลงเตียง ขึ้นเตียง เป็นต้นครับ
ความภาคภูมิใจที่ได้มาปฏิบัติงานนะครับ ใช้ความรู้ทักษะที่มี ช่วยซ่อม เครื่องช่วยความพิการ ให้กลับมาใช้งานและส่งต่อให้กับคนพิการท่านอื่นได้ใช้งานต่อครับผม
ครับ ปฏิบัติงานที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานี ได้ทำงานช่วยเหลือคนพิการ ที่มาขอรับบริการ ที่ศูนย์
ค่ะก็ได้มาทำงานที่ศูนย์ค่ะ ได้รับจ้างงานเป็นปีที่สองแล้วค่ะ ได้ดีใจมากค่ะ ที่ได้ช่วยงานพวกพี่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสุดท้ายก็ขอบคุณบริษัทนะครับที่ได้จ้างงานคนพิการนะครับตามมาตราสามสิบห้านะครับทำให้คนพิการเราได้รับโอกาสนะครับในการ ทำงานนะครับในการมีรายได้เลี้ยงดูตนเองและและครอบครัวนะครับ นะครับขอขอบคุณบริษัทศูนย์วิทยาศาสตร์เบทาโกรจำกัดนะครับบริษัทโปรโนวา แลบบอราทอรีจำกัด นะครับบริษัทนวศรีแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดนะครับนามศูนย์ครับก็ขอบพระคุณ ทุกบริษัทเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ พวกเราสัญญาว่าจะทำงาน ให้อย่างเต็มศักยภาพนะครับ เต็มที่นะครับเพื่อเพื่อนคนพิการ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับและสวัสดีครับ